นายบอกว่าเข้าโรงเรียนสำหรับเรียนมัธยมปลายสามปี ทำให้ครอบครัวนายจนไปทั้งชาตินี่มันตลกจริงๆนะ เล่นไพ่ถ้าชนะก็ได้เยอะ แต่ถ้าไปเรียนคือขาดทุน ถึงอย่างนั้นก็เธอเขาก็ยังส่งลูกสาวของเขาไปโรงเรียนชั้นสูง เพื่อเธอจะได้ใกล้ชิดกับตระกูลที่ร่ำรวย <laughs> แค่ไปหาเพื่อนเพิ่มเท่านั้นแหละ ส่งได้ถึงตรงนี้นะคะ ถนนแคบเกินกว่ารถจะขับเข้าไปได้ ทายาแผลที่หลี่เซิงหลานให้มา เธอมีรอยถลอกที่ฝ่ามือและหัวเข่า กลับไปรีบทายาซะนะ โอเค ถนนมืดมากแล้วนะ ฉันไปส่งเธอดีกว่า ขอบคุณนะ ไม่จำเป็นหรอก ทำไมเธอถึงเลี่ยงฉันล่ะ เพียงเพราะฉันเป็นนักเรียนระดับ F อย่างนั้นเหรอ นักเรียนระดับ A นักเรียนระดับ F ท้ายที่สุดเป็นเพียงข้อแก้ตัวสำหรับคนพวกนั้นที่ต้องการกลั่นแกล้งผู้อื่น ฉันอยู่ที่นี่แล้ว ฉันจะไม่นั่งดูเฉยๆอีกต่อไป เธอใส่ชุดอะไรเนี่ยตลกจัง ดูตัวตลกอยู่เหรอ เธอหัวหนวกหรือไง ไม่ได้ยินที่เราคุยกันเหรอ ไม่ใช่ หยุดนะ ฉันจะไม่ยอมให้พวกนายกลั่นแกล้งเธอ มีผู้ชายหน้าด้านโทรมาหาฉัน เธอหนีไปสิเร็วเข้า ไม่ อย่าซ้อมเขานะ ไม่นะ ฉันฝันถึงเรื่องเก่าๆอีกแล้ว ซีเซีย ช่วงนี้หลานยังอารมณ์ฉุนเฉียวอยู่ไหม หลิน ป้าของหลินเหวยเซีย นี่คือชาสมุนไพรหลานเอาไปดื่มโรงเรียนด้วยสิ อ๋อป้าเอง ต้องใช้หรือเปล่าครับ ไม่ ถ้าหลานอารมณ์ฉุนเฉียวหลานก็ต้องดื่มชาสมุนไพรเพื่อลดความโกรธของหลานวิธีนี้ได้ผลดีที่สุด เอ๋ยขมเกินไป เธอก็กินรสแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันสินะ ฉันจะขอให้ป้าปรับรสชาติให้นะ เว่ยเซีย เธอตัดสินใจหรือยัง จะเข้าชมรมไหน ทำไมเธอไม่เข้าชมรมบาสเกตบอลกับฉันล่ะ มาเข้าชมรมบาสเกตบอลด้วยกันเถอะนะ บานเซิงอยู่ชมรมนี้ด้วย เธอสัญญาจะช่วยฉันจีบบานเซิงแล้วนะ เออจริงๆแล้วฉัน อยู่แต่ในห้องเรียนตลอดไม่ดีหรอก เธอก็ต้องไปออกกำลังกายบ้าง โอเค เธอตัดสินใจถูกแล้วล่ะ ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นแล้ว อ้าว ทำไมมีกล่องนมอยู่บนโต๊ะของนายล่ะ นั่นมันนมหวานยี่ห้อ Morning Light ที่นายชอบนี่ เฮ้ยเฮ้ยมีสาวมาให้นายแน่ๆ ฉันอยากได้เหมือนกันนะ เธอเลี้ยงฉันตั้งแต่งานวันเกิด นายอยากได้ฉันจะให้นายนะ ไปไม่เอา ฉันกลัวสาวส่งนมมาฆ่าฉัน ฉันพูดกับเขาไปแบบนั้น เขาจะโกรธฉันไหมนะ แต่เขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ แต่ถ้าเข้าชมรมบาสเกตบอลเมื่อไหร่ยังไงก็ต้องเจอกันอยู่ดี จะหนีก็ไม่ได้ ฉันจะทำยังไงดีล่ะ